เอาละแต่งงานเนาะไม่ต้องเรื่องอื่นแล้วแต่งงานได้แล้ว
ใครจะไปแต่ง
เธอ
สภาพ
โหสภาพอะไรจ้าเอ่ย
ใครจะไปแต่งงาน
เธอจ้ะ
คนดีๆที่ไหนเขาไม่แต่งงานกับเธอหรอก
โอ้โหพูดจังเลยนะ เนี่ยเขียนสัญญาแล้วก็สัญญาก็คือเขียน
สัญญาอะไรก็ไม่เคยทำไม่มี
มี
ไม่มีอย่ามาพูดมั่ว
นี่มึงดูที งานที กูของจริง กูของแท้ มึงโดนตีนกูแน่ กูถีบแท้กูถีบแท้มึงเอ้ยกูถีบแท้ ของแท้มึงก็ดูไว้เอ้าของจริงมึงคงดูไว้ ของจริงไหมมึงดูป่ะกูถีบมึงแน่
กูไปทำอะไรให้มันเนี่ย
ร้องเพลงร้องเพลง
อ๋อ
ไหน อะไรนุ่นสวยจัดอะไรเนี่ย
สวยสวยสวย
ร่วมกันส่งดวงวิญญาณนางสาวอนิสาไพโรจน์
โอ้ โหชื่อจริงเลยมึง
อะไรชื่ออะไร
เดี๋ยวยมมาทูตอยู่แถวนี้เขาก็นั่นนี่
ชื่ออะไร อ้าวชื่ออะไร
อย่าไปพูดชื่อ
ก็ชื่ออนิสา
เออ
นี่ไงก็ไปรอรับอานิสงส์สิ
ไปพร้อมมึงอะ เออ มึงอย่าทะลึ่งกูให้มาก แต่ว่าเพื่อนกูมาดิขึ้นมาดิ
มึงไบโพล่าปะเนี่ย
แต่ตัวมาแต่ทุนมาแต่ทักโอแต่ตัวมาด้วย ไอ้หูมาสีเป่ามาโซ่ แท้น้อยเอ้าตำบลยังไงตอนนั้นนะฮะผู้สาวเอาตำบลยังไงตอนนั้นผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นหัวอายที่นู้นนะอายโอ้ยนะอายนะโอ้ยเออ
สีขาว จะเหลือง
เออ เออ ลืมหูสิบ แล้วจัดแจงนุ่งผ้าตาปักฮอต
เดี๋ยว มึงเอาไพชุมพลกูไปรวมกับฮูดซิปยังไงเนี่ย บ้าไพชุมพลไม่ได้ใส่เกงยีน
นั่งลง
นั่นแล้วกูต้องเชื่อมันด้วย
อย่ายุ่งกู โอเค เกียร์มันนึกไหมเกียร์มันนึก
ไม่นึกอะ
ตอนพี่ราม
ไม่นึกไม่นึกอะ
กันโท
ไม่
ทีมานี่
ไม่อะไร
กันโททีมานี่
ไม่บางทีมันนึกอะ
ยังรอมันทาง ก็ยังนะเอ้ยคำมาคายมิตตะคุกีเธอโอ้ยคณะคามิ ทีคณิตติ๊กแซกรัวคเนียง ได้ดูสองสังเอ้าสมัยสมัยเอ้าติงมอเตอร์ไซค์ติงสลัวแขกคเนียง เดี๋ยวดูต้องปิดเดี๋ยวดูต้องปัว เดี๋ยวดูจองเนียงขากระเรียงข้างโล โอวิทา
มันแน่นวันนี้มันแน่น
ตัวปัญหา ทุกงานเลย ทุกงานเลยกูก็นั่งให้เขาตีอยู่ได้
ไปเก็บมาเลยของทำมาหากินนะ
แล้วตีทำเพื่อ
ก็ใครขอเพลงล่ะ อยากจะร้องก็ร้อง
ทุกคนน่ะเขาก็อยากฟังเพลงทั้งนั้นน่ะออกไปแล้วไม่ได้ร้องเพลงได้ร้องเพลงเลย
นี่มานั่งตรงนี้เนี่ยแล้วฟังฉันถ้ามีสัญญาแบบนี้เนี่ยต้อง มีสัญญาแบบนี้ ฉันตกลงอ่ะ
โอ้โหเก่งมากคนเล็ก
ไม่เป็นไร
อ๋อ คนเล็ก
ฉันยอมรับไง ว่าสัญญานี้ฉันเป็นคนทำ แล้วก็ ฉันมาคิดดูแล้วเนี่ยไอ้งานแต่งงานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจัดขึ้นหรอกเพราะว่า
อ้าวเฮ้ย ดำดง
ฉัน
ไอ้ดำดง
รู้สึกว่า
ดำดง
อะไร
แล้วทำไม มึงเอาผมไปไว้ตรงนั้นจ้ะ เอาไปไว้ที่อื่นได้ไหมมองแล้วไม่สบายตา
อะไรนักหนา
เอาผมไปไว้ที่อื่น น่าเกลียด
แล้วมันเป็นอะไร
มันน่าเกลียด
เขาไม่มีใครคิดหรอกมีแต่พี่คนเดียวเท่านั้นแหละพี่เรื่องมากเลยวะ กูทำสีมาก็จะได้สีนี้แสบ แสบหัวหนังหัวเนี่ย
อืม
มันกัดหลายรอบไป
อืม
เอาฝากพี่